เจอแล้ว สวย <laughs> นี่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  เรียบร้อย เรียบร้อย ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆก็วันนี้นะครับคิดจะมาแต่งปืนอ่าเป็นปืนที่อยู่ในหมวด Marksman Rifle นะเพื่อนๆ เป็นหมวดที่คิดแตะน้อยที่สุดเลยเนาะในการเล่น Warzone นะครับ หมวด Marksman Rifle เนาะกระบอกนี้มีชื่อว่า Tempus Torrent นั่นเองนะครับ เป็นปืนที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงอ่าซีซั่นสามมั้งถ้าคิดจำไม่ผิดนะครับ ตอนที่ปืนเข้ามาแรกๆเนี่ยปืนมัน meta จัดเลยนะเพื่อนๆ มันแบบยิงประมาณสามนัดศัตรูตายเลยนะครับศัตรูล้มเลยเนาะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยมันก็โดน nerf มาแล้วแหละ มันก็ balance พอเล่นได้นั่นแหละเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันเนาะว่าคิดจะแต่งกันยังไงนะครับ ไป อยากเติม ซี พี ไปซื้อ bundle สวยๆ ทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ เติม in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม ซี พี นะครับ และเลือกแพ็ค ซี พี ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม in.th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกัน คิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ชิ้นแรกกันคิดเปลี่ยนบาเรลนะครับ ใส่เป็นตัวแรกตัวนี้เนาะตัวแรกตัวนี้เนี่ยมันจะบวกเก็บเสียงไปในตัวนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะบวกเก็บเสียงนะครับ แล้วก็ Bullet Velocity Recoil Control แล้วก็ Hip Fire Accuracy ด้วยนะครับ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไปใส่เป็นเลเซอร์นะครับ ตัวที่สี่เนาะ เอฟ เอส เอส Ole V Laser นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบวก Aim Down Sight Speed นะครับ Aiming Stability นะครับ Sprint to Fire Speed ด้วยนั่นเอง ก็เป็นเลเซอร์เล็งเร็วเล็งนิ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไปใส่ Under Barrel ครับเพื่อนๆ เอฟ แท็ก Ripper ห้าหก นั่นเองเนาะตัวใช้ประจำนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบวกเล็งนิ่งนะครับ มี Fire Accuracy นะครับ แล้วก็ช่วยในการคุม recoil ด้วยนั่นเองเนาะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไปเปลี่ยน type กระสุนนะครับ ใส่เป็นกระสุน High Velocity นะครับ เพื่อนๆกระสุนเดินทางเร็วนั่นเองเนาะ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นสุดท้ายใส่ optic ครับ เพื่อนๆคิดใส่เป็นตัวคูณ สามจุดสี่ ตัวนี้นะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้าอยากแบบเอาไปเล่นยิงระยะใกล้เนี่ยก็เปลี่ยนมาใส่ red dot ก็ได้นะครับ จะใส่อยู่สองตัวเนาะไม่ เอ็ม โอ พี ก็ ตัวคูณ สามจุดสี่ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนๆ จะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้าปืน Tempus Torrent กระบอกนี้นะเพื่อนๆก็เป็นปืนที่อยู่ในหมวด Marksman Rifle นะครับเพื่อนๆเป็นหมวดที่คิดไม่ค่อยหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับใน Warzone เนาะเพราะ ปืนมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับเล่น Warzone นะเพื่อนๆถ้าเป็นในหมวด multi เนี่ย Marksman เนี่ยเล่นค่อนข้างดีนะครับสำหรับหมวด multi เนาะแต่ถ้าเป็น Warzone เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะเพื่อนๆปืนหมวดนี้นะครับก็ ส่วนตัวที่คิดมองว่าปืนที่เล่นได้ก็มีเจ้ากระบอกนี้เนาะ Tempus Torrent นะครับแล้วก็ อี บี อาร์ สิบสี่ เนาะเป็นปืนเคาะเหมือนกันเนาะมันจริงๆมันชื่อปืน เอ็ม สิบสี่ สักอย่างนี่แหละเพื่อนๆก็คิดมองว่าสองกระบอกเนี้ยพอเล่นได้เนาะใน Warzone นะครับคิดก็เลยหยิบมาเล่นในวันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ damage ของมันก็มันไม่ได้เวอร์เหมือนตอนปืนมันมาใหม่ๆช่วง season สามเนาะ ปืนตอนมามาใหม่ๆเนี่ยก็ยิงประมาณสามนัดศัตรู down เลยนะเพื่อนๆแรงมากนะครับปืนนี้เนาะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มันก็ nerf จนแบบปืนมัน balance แล้วเนาะก็พอเล่นได้นะครับไม่ได้แรงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ ก็ optic ที่คิดใส่ในวันนี้จะเป็นคูณสามนะเพื่อนๆจะได้แบบ ยิงแบบระยะไกลๆได้ดีขึ้นเนาะเพื่อนๆปกติคิดไม่ค่อยใส่แบบคูณสามคูณอย่างอื่นเลยเนาะใส่แต่ red dot นะครับวันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าเวลายิงกับ optic คูณสามเนี่ยมันไม่ค่อยดีดมากนะยังเล็งรู้เรื่องอยู่นะครับเล่นได้เนาะ optic อันนี้นะครับลองดูนะเพื่อนๆแล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยคิดว่าด้วยความที่มันเป็นปืน Marksman Rifle เนี่ย ไอกระสุนเนี่ยมันเก็บในตัวได้สี่สิบนัดใน magazine ได้อีกยี่สิบนัดเนี่ย เวลาแบบเวลาเพื่อนๆเล่นสี่คนเนี่ยอาจจะต้องแบบบริหารกระสุนดีๆนะเพื่อนๆอาจจะต้องมีมีแบบเก็บกระสุน sniper ไว้เพิ่มในกระเป๋าช่องหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆไม่งั้นกระสุนไม่พอยิงนะครับผมแต่ถ้าเล่นโซโล่หน่อยคิดมองว่าเออไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเนาะกระสุนในตัวสี่สิบแล้วก็ในปืนอีกยี่สิบนะครับประมาณนี้เนาะก็เล่นได้นะเพื่อนๆสนุกสนุกแก้เบื่อนะครับกระบอกนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ปืน Tempus Torrent ที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับอ้อลืมบอกไอโหมด บี อาร์ ตอนที่คิดอัดปืนอันเนี้ยมันยังไม่ใช่ บี อาร์ อันใหม่อันนี้เนาะมันยังไม่ใช่โหมดนัวนะครับยังเป็นแบบ บี อาร์ แบบอันเก่าอยู่เนาะใน map ใหญ่มัสลานะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Tempus Torrent ที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go โอเคมาอยู่กันในเกมแล้วเพื่อนๆ คิดเล่นตอนดึกนะเพื่อนๆ สังเกตได้ว่าคนในห้องอ่ะดูดิ สามสิบเอ็ดคนเองเพื่อนๆ <laughs> คนโคตรน้อย คิดเล่นตอนดึกแล้วนะครับ มีคนลงหน้าเรา โอเคใส่กันแล้ว เข้าตองโฮเลยแล้วกัน แต่ดีนะปิงมันแบบไม่ไม่ใช่ปิงสูงอ่ะเพื่อนๆปิงสามสิบปกตินะครับ น่าจะกำลังข้ามมาเพื่อนๆได้เสียงเท้าอยู่ เรียบร้อยไง สเต็ปดักบันไดไง เรียบร้อย <laughs> โอเค โหลดเอาเปิด มา Marksman Rifle ว่ะวันนี้ว่ะ Tempus Turret ว่ะกับกับ เอ็ม พี ไฟว์ นะเพื่อนๆวันนี้นะ โอเค back site มา นี่ back site อยู่ใกล้ๆเลย ไปไปกัน ไม่ได้เล่นนานมากเพื่อนๆ Tempus Turret อะ นี่แหละระเบิดไปกิน แผ่นเรามีไม่ค่อยเยอะด้วยนะเนี่ย มีคนลง เหมือน เหมือนมันจะเข้ามาจากหลังเรานะ <laughs> เต็มหน้าเลย หนีก่อน สวย <laughs> ตัวเดิมปะเนี่ยตัวขนๆน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ตั้งหลักก่อน โอ้ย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 ใจเย็นครับพี่ <laughs> แกะน้ำตาไปกิน เออสวย <laughs> โอ้ยเกาะหมด ไม่ตายสักทีวะ
Need large caliber round.
เออตายที <laughs> ไป ถ้ามีลูกซองอ่ะแป๊บเดียว ไอ้นี่ตายเลยเนาะ Juggernaut อ่ะ ถ้าเป็น เอส เอ็ม จี เป็นปืนอื่นตายยากนะครับ ยิ่งมาโซโล่ด้วยเนาะ
Hunt contract here.
Bounty ดีกว่า let's go
Positive I D on the bounty target. Eliminate them.
มาด้วยคัตเตอร์ไมล์
You've got a loadout drop inbound.
ไปช็อปกัน
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Self revive จัดมา โอเค ตุนกล่องกระสุนไว้ด้วยนะเพื่อนๆ เราเล่น Marksman นะครับ กระสุนอาจจะหายากนิดนึงนะ กระสุนอาจจะไม่พอยิง <laughs> เดี๋ยวขอยึดตองโฮนี้อีกสักหน่อยดีกว่า มันไม่มีใครยึดว่ะ bounty เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน จัดเป็น full perk มาเลยแล้วกัน เปลี่ยนปืนก่อน ก็อีกกระบอกหนึ่งโอเค โอเคประมาณนี้ bounty เรายังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนวะ นั่งติ่มอยู่แน่เลย โดนอยู่นะนัดหนึ่งเมื่อกี้ เรียบร้อย ปล่อย มัน ช่างมัน
Time's expired.
ไม่อยากไปดันว่ะกับดักเต็มแน่เลยอะ นั่งติ่มๆอย่างนั้นอะ
Bounty targets identified. You are clear to engage.
โอเคเก็บกระสุนสไนมา ใช้กระสุนสไนเยอะนะครับปืนนี้ โอเค ใกล้ back site เลยเพื่อนๆไป ไหนวะ อันนี้นี่นี่ข้างล่างข้างล่างเจอแล้ว สวย
All bounty targets are down. Well done.
เคาะมันดีกว่าปืนนี้ โอเค ตุนกระสุนสไนไว้ โอเคเอาเงินมา มี พี เอ ด้วยเอามา เอ๊ะ แต่ทำไมมันไอไอตัวนี้มันถือปืนเราเหรอหรือยังไงวะ
Relocating the safe zone.
ไปเก็บมาจากไหนวะ เก็บมาจากตองโฮเหรอ ลอตเตอรี่
Bounty targets are up. Take them down.
ชิลจัดเลยเพื่อนๆไม่ค่อยเจอคนเลย อย่างว่านะครับ มันสามสิบคนเองเนาะตอนตอนเริ่มเกมนะครับ มันอยู่บนตึกสูงแน่เลยเพื่อนๆในตัวเนี้ย มันแบบ น่าจะส่องเอาสไนส่องอยู่แน่เลย แต่เหมือนเจออีกตัวว่ะเพื่อนๆระยะ back site มันถึงเหรอวะแถวเนี้ย คิดมาเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย นี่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 เจอแล้ว เออ <laughs> ไม่ตาย โอเค <laughs> เล่นตอนดึกก็จะชิวๆประมาณนี้ back site เรามีคนไง
Contract failed.
หาคนเจอ สองโหโดนยึดว่ะ เฮ้ย ดีเพื่อน อ่าเรียบร้อยเลย <laughs> โดนยิงหลังแทนที่จะกระโดดลงเนาะ ก็ฝืนไต่ต่อไปเรื่อยๆ วิใครอะ เรียบร้อย <laughs> ชิวจัดห้องนี้ มีคนเห็นเรามอท่าลง มีเสียงเท้าให้เสียงเท้าบอทหรอมั้ง โอเค ตรงนี้มีคนหนึ่ง แล้วก็เหมือน ไอตัวตรงสตองโฮที่มันยึดของเราไปอ่ะ น่าจะมีนะตัวหนึ่งนั่นไงนั่นไงมันเห็นเป็นแดงๆนะครับในแผนที่เนาะ ไปดูดิดักขอบดิ นี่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  เรียบร้อย นิ่งเหมือนกันนะเนี่ยปืนเนี้ย รีคอยน้อยดีนะครับ โอ้ยโอ้ พี เอ ใครวะ วางดักไว้เหรอ แสบจริงๆเสียเซลฟี่เลยเพื่อนๆ
Is locked down. Area is clear.
<laughs> กูแหลกปิดแล้วด้วย
Gas is moving in. New safe zone located. Loadout drop headed
เปิดยูแม่งเลยแล้วกัน ท้ายวงแล้วเพื่อนๆคนน่าใช้โค้ดเยอะเนาะ เนี่ยตึกใกล้ๆเรามีสองคนนั่นน่ะ ไหนเพื่อนลงมา วงจะบีบแล้วนะ
Got gas moving in.
วงบีบแล้ว ออกได้แล้วเพื่อน เรียบร้อย <laughs> ยิงอย่างรัวเลยปืนนี้ นิ่งด้วยนะ โอเค เอ๊ะปืนชุบป่ะเพื่อนๆสวย โอเค อย่างน้อยก็มีปืนชุบไม่มี self revive ก็มีปืนชุบก็ยังดี <laughs> โอเคได้อยู่นะวงแล้วมีตัวอยู่ด้วยนะครับ บนหอสูงเนาะ หอไหนวะคิดหาไม่เจอ แถวนี้ก็ซองโฮเราสแกนไม่เจอ
Gas is closing. Get to the new safe zone.
โอเควงขยับแล้ว มันข้ามไปฝั่งโน้นว่ะเพื่อน
Occupation scan.
ๆโอ้
The enemy surveilling the A O.
มีสแกนนี่มา อีก
Stay low or use the water for concealment.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบในน้ำนะเพื่อนๆได้อยู่มั้ง
Be advised, enemies are tracking your location.
เอ้า <laughs> กดผิดไปกดยืนเฉย
Enemies detected.
โดนสแกนเลยไม่ เป็นไร
Location marked. You're losing ground.
ในวงมีแล้วตัวหนึ่งนะครับมีนอกวงด้วย เนาะ
Five remaining.
โอเคเหลือห้าคนสุดท้ายไอ้นั่นมันน่าจะแบบเห็นเราในแผนที่แล้วล่ะน่าจะเล็งเราอยู่ พี เอ ไปกินนั่นไง sniper จริงด้วยวะ <laughs>
Enemy surveillance has left the A O. You're clear.
โอเคไม่โดน ซื้อเวลาให้เราเข้าวงได้ โอเค เรารีบซื้อ shop เพื่อนๆ โอเค self มาแล้วก็ ยู เอ วี ก็อีกสักอีกสักอย่างไป พี เอ มาสวย โอเค บนตึกสองคนแล้วเนี่ย ต้องเข้าวงแล้วนั้นเนี่ย เรียบร้อย เหลือสองตัวครับในวง ตรงตรงบ้านเนี่ย มันอยู่กันคนละชั้นเหรออยู่กันยังไงมันไม่ยิงกันเหรอ <laughs> โอ้ย พี เอ ลง ดีนะไม่ถลำลึกเข้าไปไม่ได้แจ้งเตือนด้วยนะ พี เอ ลงเลยในวง
You've got gas inbound.
ไม่โดนว่ะ
Safe zone relocated.
มันน่าจะอยู่ชั้นล่างๆกันเหรอ สวยดาวตัวหนึ่ง อุ้ย <laughs> เรียบร้อยเลยโดนเติร์ด
Five were still standing. Next time, we take the win.
<laughs> อันนี้รอฟังเลย ยิงกันปุ๊บออกมาปั๊บ <laughs> ก็ได้ที่สามมาฝากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเก็บไปทั้งหมด สิบเอ็ด คิวนะครับสำหรับปืน Tempus Torrent นะครับเพื่อนๆ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืน Tempus Torrent เนาะเพื่อนๆลองไปแต่งเล่นกันดูเพื่อนๆก็ถ้าเบื่อเป็นพวกเบื่อปืน เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาแต่ง Marksman เล่นก็ได้นะครับปืนนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่เนาะก็เป็นปืนที่แบบไม่ได้แรงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ก็พอเล่นได้นะครับสนุกสนุกนะเพื่อนๆลองไปแต่งเล่นกันดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย